ปิดฉากลงแล้วสำหรับการประชุมคณะทำงานด้านการขนส่งของเอเปคครั้งที่ 52 โดยกระทรวงคมนาคมเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมขึ้นระหว่างวันที่ 14 ถึง 16 กันยายนที่ผ่านมา ภายใต้เป้าหมายหลักการขนส่งที่ไร้รอยต่ออัจฉริยะและยั่งยืน ซึ่งมีสมาชิกเขตเศรษฐกิจเอเปคทั้ง 21 เขตเศรษฐกิจเข้าร่วมประชุมทั้งรูปแบบออนไลน์และออนไซต์ ทั้งนี้กระทรวงคมนาคมใช้โอกาสจากเวทีดังกล่าวนำเสนอโลจิสติกส์ทั้ง 4 มิติ ประกอบด้วยทางบก ทางน้ำ ทางรางและทางอากาศ เพื่อสอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ในการที่จะผลักดันให้ไทยเป็นศูนย์กลางของโลจิสติกส์ของภูมิภาคอาเซียน โดยนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่าการประชุมด้านการขนส่งของเอเปคครั้งนี้ถือเป็นเวทีสำคัญในการหารือและแลกเปลี่ยนประสบการณ์และความคิดเห็นร่วมกันระหว่างกลุ่มผู้เชี่ยวชาญทั้ง 4 สาขาเน้นการขนส่งที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมตามแนวคิด BCG Economy และการใช้เทคโนโลยีอัจฉริยะเพื่อการขนส่งที่ยั่งยืนในภูมิภาคพร้อมนำเสนอแผนดำเนินโครงการสะพานเศรษฐกิจเชื่อมฝั่งทะเลอ่าวไทยอันดามันหรือ Southern Land Bridge ซึ่งเป็นแผนเมกะโปรเจกต์ของไทยที่จะเป็นเส้นทางเดินเรือใหม่ของโลกสามารถรองรับการขนส่งสินค้าผ่านพื้นที่ดังกล่าวได้กว่า 20 ล้าน TEU ยกระดับให้ไทยกลายเป็นจุดเชื่อมต่อการขนส่งทางน้ำที่สำคัญของภูมิภาคซึ่งเมื่อพิจารณาผลประโยชน์ด้านเศรษฐกิจให้ GDP แล้วประเทศไทยจะเพิ่มขึ้นเฉลี่ยร้อยละ 1.5 ต่อปีหากแล้วเสร็จจะสามารถสร้างรายได้ให้กับประเทศชาติได้กว่า 6,500,000 ล้านบาทซึ่งหลังจากนี้คาดว่าจะนำเสนอให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพิจารณาได้ภายในปีนี้โดยมีแผนก่อสร้างในปี 2030 และเดินหน้าจัดโรดโชว์ทั้งในและต่างประเทศสร้างความรับรู้เพื่อหาพาร์ทเนอร์จากต่างประเทศมาร่วมลงทุน
เราจะเห็นผลของการดำเนินการตามแผนยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยผมคิดว่าเฟสที่1คือเรื่องของ EEC ก็คือการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังเฟสที่3การพัฒนาเมืองการบินที่อู่ตะเภาการพัฒนาในเรื่องของมอเตอร์เวย์นะครับแล้วก็มีระบบรางที่จะ connect มายังกรุงเทพมหานครแล้วก็เชื่อมไปยังภูมิภาคอื่นในขณะเดียวกันนี้ครับเราก็ได้นำเสนอว่าหลังจาก EEC แล้วเนี่ยโครงการที่เราจะทำเป็นเมกะโปรเจกต์เนี่ยเพื่อเปิดประตู EEC สู่โลกแล้วก็เปิดโลกสู่ EEC เนี่ยก็คือเรื่องของโครงการแลนด์บริดจ์ชุมพรระนอง
อย่างไรก็ตามที่ประชุมคณะทำงานด้านการขนส่งของเอเปคครั้งที่ 52 ได้รับรองแผนยุทธศาสตร์ด้านการขนส่งของเอเปคปี พ.ศ. 2565 ถึง 2568 ซึ่งจะเป็นกรอบการทำงานและแนวทางในการพัฒนาแผนงานประจำปีและกิจกรรมของกลุ่มผู้เชี่ยวชาญใน 4 สาขา รวมถึงโครงการต่างๆในกรอบเอเปคด้านการขนส่งกำหนดทิศทางด้านการพัฒนาในอนาคตเพื่อบรรลุตามวิสัยทัศน์ปุตราจายาภายใต้กรอบเอเปกปีค.ศ. 2040 ที่มุ่งสร้างเขตเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิกที่เปิดกว้างมีพลวัตยืดหยุ่นและสันติสุขเพื่อความยั่งยืนแก่ประชาชน นภศรแก้วคำรายงาน